ก็ต้องบอกว่าคุณพ่อท่านเป็นคนธรรมะนะครับ ถ้าคุณพ่อยังอยู่ป่านนี้ ตาพิวัฒน์นะครับรองเจ้าคณะตำบลท่ายางครับวัด พรเขตอุดมศักดิ์วนาราม พระคุณเจ้าที่เคารพทุกรูป อันสมควรแล้วขอเรียนเชิญนายกองเอกพุทธกฤษคงพันธ์รองผู้ว่า ธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิเอวิสงวิสงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณัง
คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉาติยัมปิธัมมังสรณัง
สรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมานังนิ
นาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี
วนาราม พระใบฎีกาสุรศักดิ์สุรศักโกรักษาการเจ้าวาดวัดช่องลม กับตรัสรู้และเสด็จดับขัน ปรินิพพานขององค์ความเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าโดยตรงทั้ง3วันโดยทั้ง3วันมีช่วงระยะเวลาที่ห่างกิจกรรมการปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์และคฤหัสถ์ พิธีเวียนเทียน
สักโก รักษาการเจ้าวาดวัดช่องลม เรียนหัวหน้าส่วน ราชการผู้เข้าร่วม โครงการทุกท่าน กับผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ มีโอกาสมาเป็นประธานนี้ จากคำกล่าวรายงานของผู้อำนวยการ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดชุมพร ทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์และความสำคัญ
วังตวังวิชโยโหหิชยัสสุชยมังคะเลอปราชิตบัลลังสุติตังสุข สุมุโต มังวาจากัมมังปะทัง ปะทักขิเน
ไป สัพเพสัตตา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อภยา อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังบัติตังตุมหังขิปะ ภวัตวันตรายโยสุขีติ
ส่งให้เลยก็ได้
ครับเรียนเชิญท่านรองครับครับ และก็เรียนเชิญครับ ท่านประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็ท่าน หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านเลยนะครับ ครับเรียนเชิญครับ
ส่งเลย
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับหัวหน้าส่วนราชการหลายๆท่านนะครับ ท่าน สุนทรีกับโกตศิลป์ ครับ กองยุทธศาสตร์ตลอดทางว่าที่ร้อยตรีครับประชุม ผู้เราใจหายได้ยังทันนะครับยังเหลืออยู่ยังมีครับ ครับขอเชิญ ครับสาธุชนนะครับได้ร่วมกันทำความสะอาด บริเวณใต้ต้นไม้ ครับพร้อมด้วยท่านผู้เกียรตินะครับก็เรียนเชิญก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่อสม ครับจุดคัดกรองและก็ ขอขอบคุณฉัน
นี่ไง
และก็
กวาดก็ลำบากนิดนึงตรงนี้มันจะแข็ง
ไปร่วม
ไม่ได้
เยี่ยมชมโบสถ์นะครับไปชมโบสถ์และก็เรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการ ทุกท่านนะครับไปเยี่ยมชมโบสถ์กันเพื่อเนาะ เพื่อตรงนั้นมัน ซ่อมแซม เผื่อตรงไหนที่ไม่สวยนะครับท่านรองเผื่อท่านรองมีไอเดียดี
อะไรครับ
ลูกน้องจะเป็นลม อ๋อ
ลูกศิษย์อาจารย์ลั่น
เป็นมติ
คือตั้งแต่อาจารย์มรณะก็ได้เลยปีนี้จะเป็นปีแรกที่เริ่ม
ไม่รู้ว่า
ด้านหลังก็จะมี อภิวาเทมิมังนัมสสามิ สุปฏิปันโน ยังพุทธสาภะคะวะโตภะคะวะนมการังกโรมาเส นะโมตัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต ประมาณที่ใช้ไปแล้วประมาณ230 ล้าน ที่อยู่ตรงนี้ ก็ยังไม่เสร็จอีก ช่วงนี้ หมอ